สวัสดีครับ มาแล้วคลิปใหม่ล่าสุดจาก เลอแจแคนาดานะครับ รุ่น American Cut นะครับ ซึ่งเพิ่งออกใหม่เลยออกใหม่มาไม่สักสักเดือนหนึ่งมั้ง เราก็นำเข้ามาจากแคนาดานะครับ เมื่อคลิปที่แล้วพี่โก้เป่า สองจุดห้า ซึ่งเป่าสบายมากสบายมาก เจอปัญหาจนได้ จริงๆเป่าสบายอ่ะดีเลยแหละครับ แต่พอเจอปัญหาคือเวลาเราไปเล่นในที่ที่มันแบบโหวงมันอัดหนักๆเนี่ย สองปกติก็ใช้ สองจุดเจ็ดห้า อยู่แล้วนะนะครับ แต่ว่าคราวที่แล้วมัน สองจุดห้า อยากจะสบายๆ มันสบายจริงๆ แล้วเล่นได้ดีจริงๆ ในห้องเล็กๆนะครับ แต่พอมันเจอแซกโซโฟนผับ มันเจอคอนเสิร์ตฮอลล์ใหญ่ๆเนี่ย สองจุดห้า มันถึงจังหวะหนึ่งมันจะติด เพราะลิ้นมันบางกว่า มา เรามาแกะอันนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ แกะใหม่ล่าสุดเลย นี่ เลอแจจากแคนาดา สองจุดเจ็ดห้า นี่ นี่ แกะยังไง ปึ๊บ อ่า เวลาจะใส่ลิ้นแซกเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ในเครื่องแล้วก็ใส่เข้าไป ต้องเอาออกมาเงี้ย ออกมาเป็นคออย่างเงี้ย เนี่ย มันจะได้ใส่ง่าย อืม พอมันใส่ง่ายปึ๊บ ดูมันก็จะแม่นยำมากขึ้น ไม่งั้นก็ต้องเป็นแหงนจากคอใช่ไหม อ่ะ นี่แหละ แวบ รัดให้ตึงพอสมควรนะครับ ไม่แน่นจนเกินไป เพราะถ้าแน่นลิ้นก็จะเครียดนิดนึง ลิ้นก็จะเหมือนถูกบีบไว้นะครับ ถ้าคลายไปมากไปมันก็จะหลุดง่าย อ่ะ สองจุดเจ็ดห้า อยู่กับ Mouthpiece พี่โก้แล้วนะครับ วิธีการคือ อยากจะบอกว่าใช่เลย นี่คือเบอร์ที่ถูกต้องแล้วของพี่ คือใช่ไม่ใช่อ่ะ เป่าแค่คอรู้เรื่องเลย เชิญฟังเลอแจ สองจุดเจ็ดห้า American Cut นะครับ แรงอัดได้เลย เวลาเป่าเบาๆยังมีแรงต้านนะครับ มี body เสียงที่ดีขึ้นกว่าเลอแจรุ่น Signature นิดนึง เพิ่มความเป็นอะคูสติกมากขึ้นไม้มากขึ้นนะฮะ